สบายดีพี่น้องสบายดีงามสวยๆพี่น้องจ้ะ พากันปลูกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ก็พอกันสองแม่ตาคือเก่าไม่อ้อนปลูกอีกแล้วพี่น้อง อยู่บ่ได้กินบ่เป็นสิบไห้นี่ แต่อยากปลูกว่าซะ นี่หมักแตงอันนี้พี่น้อง อ้อนลงหมักแตงกับหมักถั่วอีก ปลูกมึงปลูก ปลูกไปเลยเลย <laughs> ฮะ แตงนะ ใส่สองไปเลยขนาด สามไปเลย ใส่ เสียบบ่
เสียบแล้ว น้อยมันน้อย น้อยน้อยดี
นั่นสิญาติก็ขึ้นมาแล้วก็ปัน
ย้อนบ่ออกคนน้อยนะ บ่ได้ออกมาได้
ทางเบิ่งพี่น้อง
ดึงออก
อืม อะไรมันถี่ดึงออกถี่อีกว่าจ้ะ นิ้วมือหนึ่ง นิ้วมือหนึ่งพี่น้อง เอาไม่ตาน่ะคือ คือปลาย โอ้ยคืบนี่คือคันคืบแม่ต้าน่ะคือปลายเองแม่ต้าแม่ต้าบ่ได้ปลูกที่คือเพิ่นเด้อ เพิ่นน่ะมันจักสิได้หลายว่าซั่นปลูกที่ที่แล้ว ได้หลายต้น
ได้หมา
อืมจึงได้หลายหมากว่าซั่น นิ้วมือหนึ่ง
ตัวจ้ะ
ซ้ำสิขายบาท ปลูกเป็นปลูก
จะปลูกอย่างเดียว
อืมแต่ปลูกอย่างเดียวยังพันได้ขาย <laughs> เอาหมักสลีเพิ่นน่ะอุ่นใจแล้ว เป็นงามเลย เอาไว้ตาน่ะยังยังยัง หากระปลูกหมักแตงกับบ้านออก หากออกแต่หมักอื้อ ตากหากระปลูกแต่หมักอื้อกับบักพริกกับบักแตง ก็สิมานี่ดิ มาจูดอีกนี่จูดตะเพือง สิมาปลูกกันหมักอื้อแกงอยู่นี่ก็ผักผักหอม ผักบัวผักอันนี้แหละ ผักอ่า บก พังเบิงสิเอาหมักแตงใส่แหน่วะ แตงเกาหลีพี่น้อย แตงเอามาแต่เกาหลีร้านเคยเอามาให้ มาลองปลูกเบิงเป็นจังไดหมักแตงเกาหลีเพิ่นว่าแซ่บแซ่บว่าซะ แต่ยังบ่ได้ซิม สิลองเบิงสิเป็นจังได สิได้กินหรือบ่อะไรยังวะ นั่นแหละแต่ว่ามักแตงเกาหลีมันจะเป็นจังไดแล้ว น้ำพันได้เห็น มันออกพริกอ่ะนะ ท่านได้ติดขักซับมักพริก มักพริกก็ได้ซ้ำนั่น อันก็สิไปปลูกมักแตงใส่ นี่มักอื้อนี่ อื้อแม่ตา เออสะออนแต่กระแตะเพิ่นพี่น้องเอ้ย แต่บักใหญ่บักใหญ่เด้ น่าก็เริ่มออกน้ำก็มี นี่นี่ น่าก็ได้เจ็ดมื้อ ตาปลูกเขาก็ได้เจ็ดมื้อ ได้เป็นกระแตะแล้วเด้ ตัวพันออกก็มีตัวหักออกก็มียังไงเป็นจังใด ออกบ่พร้อมกัน สลีไม่อ่อน เขียวงามแล้วของเพิ่น ลงก่อน ลงก่อนแม่ตาแม่ตาฮักก็มาลง อันนี้มักพริกเพิ่น สลีเพิ่นก็สี่ให้เพิ่นนะพี่น้องเอ้ย เด็กให้ที่สี่ รุ่นน้ำหลัง มันจะได้ขายก่อนแม่ตาอยู่แล้ว แม่ตานะลงหมักแตงก่อนนี่ ยังพันออกห้ากระซองมานี่ แรงสิหดอีก สี่หามือพอได้จักสิออก ตัวสองไห้ปลูกแล้วแล้วยังไห้เทิงแม่ตาสิปลูกต่อ นี่มักพริกนะ มักพริกก็ห้ากัดตัวติดตัวบ่ติดโอ้ย นานแต่แท้ ห้าก็ขึ้นไหนละ จนบอกว่าแวกๆตัวเด้มันก็ ตาจะเอาผุนปก เอาผุนปกกับหดน้ำมันซุ่ม น้ำมันอื้อไม่อ่อน เริ่มกระจอมาอักแล้วมันอื้อพะนะ ยังพันได้ปวดพันได้ดอกห้องไม่ตาเนี่ยฮะกระปุก และถ้ารุ่นหมักแตง แต่ว่าหมักแตงเนี่ยคันมันงามแล้วมันอาจสิเก็บ ได้เก็บก่อนหมักสลี ถ้ามันงามเลย ถ้าบ่งามก็ จักสิออกมาเป็นจังใด ยังบ่ฮู้เลย สิเป็นหมากหรือบ่เป็นแหละถ้ารุ่นพี่น้องเอ้ย มีแต่พากันปลูกกับปลูก บ่ได้ถอยทางปลูก ปลูกไปเรื่อยๆ พริกมันอ่อนก็เด้นะฮะก็ขึ้นแน่นะ บ่ถอยทางปลูกปลูกไปเรื่อยๆ ปลูกเป็นปลูกเลยปีนี้ ของแม่ต้ายังบ่หลายแล้วของแม่อ้อนได้สิบไห่ไปเลย ของแม่ต้านะฮะก็ได้สองสาม สี่ฮะก็ได้สี่ไห่ เพิ่นได้สิบไปเลยเพิ่น สิบไห่นี่ <laughs> เสียที่แต่เบิดให้หน้าก่อนว่าซะ ซะนั้นสิปลูกอยู่ได้ แม่นบ่เบิดให้หน้าหมอกปลูกยังสิปลูกต่อไปอยู่ได้เพิ่นว่า ยังสองไห้อะไรนะให้มันแห้งก่อน ฮะ <laughs> ไปต่อใส่กับคู่ถั่วเลย โอ้ยต่อไปอีกแล้ว เสียดายมันเลย อืม ปลูกเป็นปลูกอย่างเดียว อืมเอา นำเป็นนำ <laughs> มีแต่แนวแต่จักสิได้กินจักสิได้ขาย จักสิไปสั่งอร่อยพี่น้องเอ้ยบาทนี่ อารุ่นอย่างเดียว ได้ขายกินนะมันกินบ่เบิดดอกซ้ำนี่นะ มักสลี่สามสี่ให้ไปกินเบิดนะโห ตากแห้ง ตากแห้งขายอันหมากแนวมันแต่ละแล้ว นางน่ะปลูกแต่บัดขายนั่นนางขายบ่เป็นนะ นางสิขายผ่านสวน ขายท่าต้นนั่นแหละ เพราะว่านางบ่ได้เคยไปหลอกขายคือแม่ตาได้ แต่ก่อนก็ ปลูกแต่ก่อนก็มีแต่แต่พอน้องอ้อนได้ไปขาย แล้วบ่มีพอน้องอ้อนแล้วก็ นางปลูกปีต่อมาก็นางก็ขายค่าสวนเลย ขายหมากดิบมาเลย อ้าวจกออกมาอีกแล้ว อีกสองคู่อาจารย์จักสิได้จักคู่ ปลูกว่าสิคู่ละแนวละหกคู่สองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สองสิบสี่ สอง สี่หกแปดสิบสิบสองสิบสี่คู่ เออสิบสี่แล้ว ยังไม่ได้ชุดได้หัน ยังมันยังมาใส่อีกให้มันชุดให้ <laughs> จังหวะเนาะจัน อ่ะนำเป็นนำ ปลูกเป็นปลูก บ่รวยบาทนี้บ่รวยบาทใดดอกนะ ปลูกสิบให้ ไปใช้ สิบ่ได้กิน ตาก็สิขุดคุ้มก่อน นี่แหละขุดคุ้มมัน บักเอื้อแกงหรือว่าหมากอิหยังก็จะเอิ้น ทางฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นหมากอิหยังแหละ ลืมซื้อเลย มันเป็นหมากอันรสชาติคือหมากอึอะไรพี่น้องแต่มันเป็นคล้ายเคียงหมากบวบนะหมากกลมๆนะนะแต่ใบมันคือหมากอึนี่แหละจักหมากยังไม่ตาลืมเลย ก็จะเอิ้นทางฝั่งไทยนะแต่ว่าแม่ต้าเอิ้นเอิ้นง่ายๆคือว่าหมากอึแกงแล้ว มันไปแกงเนาะมันบ่ได้นั่นเลยไปแกงไปลวกกินก็จะเอาหนึ่งกินกระแซบกำแจว นะกำลังสิลงมัน คุดคุมลงอีก ลงแข่งไม่อ้อนนะหักยังบ่ทันแล้วดอก แม่ต้าอันหักก็ได้สี่ให้ อันนั้นแล้วน่ะได้สิบแล้ว ยังแลนบ่ทันดอก ไล่บ่ทันหักแต่นำไปเรื่อยๆ ทันบ่ทัน ให้มันหูกัน สิจุดอยู่ไสแหละสิจอดอยู่ไส ยังว่างอยู่สองไห้ยังพันได้ปลูกหยัง ชักไผ่เลยสิปลูกก่อนสองไห้นะก็เลย ดินมันยังสุ่มแห้ง อ่ะซ้ำนี้ก่อนเนาะพี่น้องจ้าพบกันคลิปหน้าพี่น้อง เบิ่งฝากส้มก็ไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องเลย สบายดี